เอาแล้วนะครับ ติดตามชมผลงานของ กบยางแก้คัน สีเหลืองวันนี้ สภาพหมายก็เป็นแบบนี้เลยฮะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวดูกัน แค่นี้ก่อนนะฮะ โดนจนได้นะฮะเนี่ย กบยางแก้คันสีเหลือง สภาพหมายก็นี่ นาบัวตรงนี้เลย ที่รกๆสุดยอดจริงๆนะกบยางแก้คัน มีสองฝั่งนะฮะฝั่งนี้ กับฝั่งนี้ ตีได้หมด นี่โอ้โหตัวนี้ ซ้ายก็โอเคนะ2 ขีดกว่าๆ3 ขีดได้ สวยงามมาก มันต้องแบบนี้นะ กบยางแก้คันอีกแล้ว สุดยอดมากครับ โอเค บ๊ายบาย หมายเดิมนะฮะเนี่ยตัวนี้ตัวที่สอง นี่แต่ตัวนี้ตัวเล็กหน่อย นะหมายตรงนี้เลยสภาพ ที่เดิม ฝีมือของกบยางแก้คันอีกแล้ว แผงฤทธิ์อีกแล้วฮะวันนี้สีเหลือง นี่ตัวแรกยังอยู่ตรงนี้เลยยังไม่ได้เก็บเลยอันนี้ตัวที่สองแล้ว ที่เดียวนะฮะที่เดียวได้สองตัวแล้ว แม่มันสุดยอดจริงๆนะกบยางแก้คันนะ ไม่ได้โม้นะครับเนี่ยมันจริงๆเนี่ย ตัวนี้ยังไม่ได้เก็บเลยเนี่ยโอ้ยนี่ตัวใหญ่นะอันนี้มันตัวเล็ก เอา อยู่ในนี้นะลูกนะ อย่าดื้อนะ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ กบยางแก้คัน สุดยอดมากครับดูเลยเนี่ยมิดเลย โอเคบ๊ายบายจุ๊บๆแต้มนะฮะ กบยางแก้คัน สีเหลือง แค่นี้ก่อนนะครับ นี่ก็เป็น อีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ตัวที่สาม หมายเดิมเลยเนี่ย นี่ตัวนี้เลย ก็ทางโน้นก็มีรถไฟด้วยอ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะ นี่หมายเดิมเลยตรงนี้เลย รถไฟก็กำลังวิ่งเลยนะ จากนู่นเลยนครปฐมนะ อันนี้ผมอยู่ศาลายา โอ้โหนี่เลยตัวที่สาม ตัวนี้ตัวพอๆกับตัวเมื่อกี้นะ เดี๋ยวไปเก็บหน่อยกันนะฮะ นี่หมายเดิม ตัวนี้ตัวที่สามอีกสองตัวผมไปเก็บละ นี่นะฮะกบยางแก้คันสีเหลืองอีกแล้วครับท่าน แหมมันสุดยอดจริงๆของมันต้องมีนะ โอเค หมายเดียวฮะสามแต้มนะ นี่ ตัวแรกได้ตัวนี้ อันนี้ตัวที่สอง นี่ตัวที่สาม ไอ้สองกับสามนี่น่าจะเป็นพี่น้องกันนะ น่าจะอยู่คอกเดียวกันดูลักษณะแล้ว ได้เรียกกันเลย แต่ตัวที่สามจะเล็กกว่านิดนึง อันนี้น่าจะเป็นพี่ใหญ่นะ อันนี้พี่รอง อันนี้น้องเล็ก โอเคนะฮะสามตัว กบยางแก้คันสีเหลือง จัดให้วันนี้อีกแล้วครับท่าน บ๊ายบายตัวหนึ่งแล้วฮะ อันนี้ก็ตัวเล็กเหมือนกัน สภาพไม้ก็นี่แบบนี้เลยนะฮะ นาบัว ฝั่งนี้ก็เป็นคลองส่งน้ำนะเนี่ย นู่นก็รางรถไฟ โอ้ย อันนี้ตัวที่สี่ละ ตัวที่สี่ของวันนี้นะฮะ ตรงนี้มันเป็นบ่อล้างอะนะ เมื่อก่อนเขาเคยปลูกผักบุ้ง แล้วทีนี้ก็ เลิกปลูกแล้ว อันนี้นะฮะ ตัวที่สี่ เดี๋ยวกลับไปหาเพื่อนมันก่อน เพื่อนมีสามตัว โหมันยังมีปลากัดอยู่นะเนี่ย ได้ยินเสียงปลากัดอยู่นะฮะ โอ้ ตรงโน้นได้บ่อตรงโน้นก็ บ่อตรงโน้นได้สามตัวนี่ตัวที่สี่ วันก่อนนะก็ที่งัดขึ้นไปนู่นบนยอดกระถินนู่น นี่ฮะนี่เพื่อนมันอยู่ตรงนี้เลย นี่ตรงนี้ ตรงนี้สามตัว นี่ตรงนี้สามตัว อันนี้ก็ตัวที่สี่ เอานะฮะแค่นี้ก่อนนะครับนั่นนะ วันนี้กบยางแก้คัน สีเหลือง จัดไปเลย สี่ตัวนะฮะโอ้โหตัวนี้ตัวเล็กสุดเลยอ่ะ ไอ้สองตัวนั้นก็ยังตัวใหญ่อยู่นะ อันนี้พี่ใหญ่นะ พี่ใหญ่พี่รองพี่กลาง อันนี้พี่เล็กเลยอันนี้ตัวเล็กเลยน้องเล็กน้องเล็ก โอ้ปกติแล้วเรา เอากลับดีหรือเปล่าวะเนี่ย แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยคิดอีกทีหนึ่ง บ๊ายบายครับ ผมจะลองใช้เบ็ด เตะแก้คันเบ็ดตัวเล็กดูนะฮะนี่ เมื่อกี้นี้ใช้ตัวใหญ่ไปแล้ว แล้วก็ออดจำแล้วก็หยดยาง มันมีปลาตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นน่ะนะ มันกัดแล้วแบบกัดเหมือนไม่โดนอะไม่รู้มันปลาอะไรนะกัดดำตับตับตับเลย กระสงหรือเปล่าไม่รู้ หรือชะโดป๊อกก็ไม่รู้นะโอ้โหกัดแบบ กัดรุนแรงแต่ว่ามันกัดไม่โดน หรือว่าเบ็ดมันตัวใหญ่ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวเล็กนะ ไม่รู้ว่ามันจะโดนหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะฮะเนี่ยไอ้หมายตรงนี้แหละที่วันนั้น ที่โดนตัวเงินตัวทองนะผม ผมส่งเหยื่อกบยาง แก้คันปุ๊บเนาะตีใส่เห็นปลามันกัดลูกปลา ไอตัวเงินตัวทองก็โผล่มาจากป่าก็คาบ ปุ๊บวิ่งเข้ากอหญ้าเลยโอ้โหเราก็เสียดายเหยื่อเนาะ ไม่เห็นด้วยว่ามันอยู่ในปากแล้วมันคายแล้วก็เลยงัดซะเต็มที่เลยวัดมา โหกว่าจะดึงมาได้หลายนาทีอะ สู้กันอยู่เป็น10 นาทีถึงจะมาถ่ายคลิปได้ เพราะว่าผมใช้โทรศัพท์นะ ผมก็เลยใช้มือถ่ายเอาเนี่ยวันนั้นก็ในตรงนี้แหละ ที่โดนตัวเงินตัวทอง เดี๋ยวผมจะลองตีตรงนู้นดูนะเนี่ยช่องเนี่ยมันจะมี เมื่อกี้มันกัดอยู่เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดู เตะแก้คันเบ็ดตัวเล็ก เตะแก้คัน เบ็ดตัวเล็ก ถึงว่าตอนแรกโอ้ยมันกัดตั้งหลายที โอ้โหกัดไม่โดนนะ เบ็ดตัวใหญ่ก็แล้วอดจำก็แล้ว เตะตัวใหญ่ก็กัดไม่โดน อดจำก็กัดไม่โดน โอ้โห อ้วนเลยตัวเนี้ย กระสงกระสงฮะ เนี่ยเตะแก้คัน ตัวเล็ก ตัวนี้นี่สภาพไม้ก็ตรงนี้เลย ตรงที่งัดกับตัวเงินตัวทองวันนั้นนะ เนี่ยอยู่ฝั่งโน้นนะตัวเงินตัวทอง ป่าผักบุ้งเมื่อก่อนเป็นตรงนี้ตรงนี้กลายเป็นลานบุญไปแล้ว <laughs> ลุงเอาอะไรไม่รู้มาขึงไล่นก โอ้โห ว่าแล้วทำไมมันกัดดุจัง อุ้ยหลุดแล้วมั้งเนี่ย ไอ้หนู โอ้โหหลุดพอดี โอ้โหจะทำยังไงกับเองดีวะเนี่ย ข้าไม่มีตู้ด้วยดิ เอาแค่นี้ก่อนนะครับนี่เตะแก้คัน เบ็ดตัวเล็ก นะ นานๆทีเอามาใช้ก็ได้ผล โอเคฮะ สุดยอดมากครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ21ช่อน4สภาพไม้ก็นี่แบบนี้เลย ริมทางรถไฟอะนะ นู่นเลยฮะ เป็นป่าเป็นป่าบัวป่าอะไรพวกนี้ เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็คือกระสง ช่อนสี่ กระสงหนึ่ง กลับแล้วครับบ๊ายบาย